วันนี้เรามีสัมภาษณ์สดนะครับคุณคิว Mooncat นะครับครับสวัสดีครับคุณคิวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
คุณคิวสวัสดีครับก็อันนี้นะครับพี่คิวนะครับผมจากเพจ
เข้าพวก
Mooncat แมวกาวเกมนะครับก็สำหรับใครที่รู้จักคุณคิวเนี่ยก็จะรู้จักจากGALA
ครับผม
เนาะก็วันนี้เราจะมาอยากสอบถามคุณคิวเรื่อง GALA ทั้งหมดเลยนะครับผมก็อยากให้คุณคิวเนี่ยช่วย
ครับผม
recap สั้นๆในช่วงครึ่งปีแรกของ2022นะครับว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยตาม GALA เนี่ยว่าGALA คืออะไรเนี่ยในตอนเนี้ย GALA ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับได้ยินว่าจะมี GALA Music ด้วยมี GALA Film มี Grid on Epic หรือว่ามี Game Store ต่างๆนานาเนี่ยอยากให้คุณคิวช่วยเล่าให้พวกเราฟังคร่าวๆหน่อยได้ไหมครับผม
อือฮึ สำหรับคนที่ไม่ตามเนี่ยอาจจะเยอะหน่อยนะถ้านับตั้งแต่ครึ่งปีก็อาจจะต้องบอกว่าเป็นช่วง bearish ของตลาดคริปโตที่เราเห็นกันนะเนาะแล้วก็ GALA เองก็ไม่ได้รับข้อยกเว้นก็ลงตามคนอื่นเข้าไปแต่ว่าในมุมของโปรเจกต์ละกัน คือผมเข้า GALA มาต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าผมเข้า GALA มาในฐานะคนเล่นเกมผมอาจจะไม่ใช่นักลงทุนจ๋าๆขนาดนั้นนะฮะเข้ามาเป็นนักลงทุนคือผมลงทุนกับ node GALA แล้วก็ node ของ GALA ก็จะขุดเหรียญ GALA แล้วผมก็เอาเหรียญ GALA ไปซื้อ item เกมแล้วก็เอา item เกมไปเล่นในเกมของ GALA แล้วก็ได้เหรียญเกมออกมาก็เป็นรายได้ที่เราได้จากการเล่นเกมอย่างช่วงปลายปีที่แล้วหรือในช่วงที่ประมาณผมเข้าใจว่าน่าจะประมาณกันยาตุลาช่วงนั้นก็โอ้โหคนไหนช่วงเป็นช่วงรุ่งเรืองของยุค GameFi เนาะทั้งในฝั่งของเกมที่เป็น Click to Earn และในฝั่งของ
ครับผม
GALA เองอะไรอย่างเงี้ยก็เติบโตมหาศาลใช่ไหมฮะแล้วก็มันก็ทำให้คนที่ต้องเรียกว่าตื่นตลาดก็โหแห่กันเข้ามาซื้อ node กันระเบิดระเบ้อใช่ไหมฮะแล้วพอมันเป็นช่วงขาลงปุ๊บก็หลายๆคนก็อาจจะผิดหวัง
ครับ
node ช่วงที่ขายดีมากๆน่าจะประมาณตัวละ2ล้านตัว node ของ
อืม
GALA นะฮะ ตอนผมเข้าเนี่ยผมเข้าประมาณ 600,000 กว่าบาทคนที่เข้าช่วงของอะไรก็ต้องยอมรับว่าพอคนมันเข้าเยอะ node เนี่ยมันจะหารเฉลี่ยของเหรียญที่ขุดได้ใช่ไหมฮะ ผลตอบแทนมันก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆว่ากันตามนั้นแล้วก็คือผมมองอย่างนี้ว่าคนที่เข้า GALA โดยฐานะนักลงทุนอาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่แต่คนที่เข้ามาเล่นเกมเนี่ยอาจจะ ไม่ได้รู้สึกกระทบกระเทือนอะไรขนาดนั้นสักเท่าไหร่ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาผมนี่เป็นคนเล่นเกมก็ยังเล่นอยู่ครับยังเล่นอยู่อย่างเรื่อยเล่นอยู่อย่างต่อเนื่องเกมหลักๆที่เล่นได้ก็ยังเป็นเกม Town Star ใช่ไหมฮะที่เพิ่งหยุดแจกเหรียญไปเมื่อประมาณได้ไม่ถึงเดือนหยุดแจกเหรียญเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปรับ
อืมตัวเต็งเลย
tokenomics ก่อนส่วนเกมที่เล่นแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีการเล่นจริงจังมีการตั้งกิลด์มีการซื้อตัวมีการจ่ายเงินเดือน
อืมครับ
มีการแข่งขันตั้งเขาเรียกอะไรนะ e-sport กลุ่มเล็กๆขึ้นมาก็มีตัว SpiderTank ที่เป็นตัวเกมรถถังใช่ไหมฮะอันนั้นอ่ะส่วนของเกมอ่ะมันก็แล้วก็มีให้
อืมครับ
play test หลายๆเกมอย่าง Mirandus ก็มี play test แล้วLegend Reborn ก็มี play test แล้ว แล้วก็ครึ่งปีที่ผ่านมาตัวที่ค่อนข้างได้รับเสียงฮือฮามากๆก็คงเป็น Gala Music ที่มีศิลปินอย่าง Snoop Dogg อย่าง Steve Aoki เข้ามาร่วมงานกับ Gala Music ก็มีการเปิดขาย node Gala Music เพื่อให้คนเหมือนทำตัวเป็นเหมือนกับตู้เพลง node ของ Gala Music ไม่เหมือนกับ node ของ Founder Node นะฮะคือ node ของ Gala Music เนี่ย
ครับผม
node มันเหมือนทำตัวเป็นตู้เพลงแล้วคนเนี่ยก็จะเอาเพลงมาลงใน node แล้วพอมีคนมาฟังปุ๊บก็จะมีการแบ่งปันผลตอบแทนกันอันนั้นโดยรายละเอียดก็
อืม
เราจะมี detail ของมันนิดนึงแล้วก็จะมีเพิ่งมาใหม่ๆเลยก็จะเป็นตัว Gala Film ก็เป็นตัวก็คล้ายๆ
ครับผม
node แต่เป็นหนังสั้นเป็นคลิปสั้นๆที่เอามาลงในตัวก็มีการเพิ่งเปิดขาย node ไปเมื่อเดือนที่แล้วครับผมส่วน detail ของตัว Gala เองก็จะมีเขาจะมีจริงๆ Gala จะมี Gala Lab Gala Lab เนี่ยจะมีเป็นงานเหมือนแบบทีมวิจัย Product ออกมาเรื่อยๆเนาะจะมีตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วผมก็ลงทุนไปกับมันก็เป็นตัวของFuzzle Fuzzle จะถ้านึกภาพไม่ออก Fuzzle เหมือน
ครับ
Tamagotchi ในเวอร์ชั่นเว็บ3
อืมเป็นเกมใช่ไหมครับเป็นเกมเลย
เป็น
ชื่อนี้คือไม่ได้ยินนานมากเลยนะครับ Tamagot เนี่ย <chuckles>
<laughs>
เรียกเป็น Furby
Audi ทันไหมครับ
เก่าพอกัน
ผมทัน Tamagotchi แต่ต้องกดแล้วก็เลี้ยงใช่ไหมครับ
อ๋อ
<chuckles>
ใช่ใช่ถ้าคือมันจะเป็นตัวละครที่ให้เราเลี้ยงดูมันได้คือมันเป็น AI ที่เราสามารถพูดคุยมันได้ผมขออนุญาตแชร์หน้าจอได้ไหมอาจจะไม่ได้เปิดให้เล่นให้ดูนะฮะแต่จะให้ดูตัวละครมันหน้าตาเป็นยังไงคือมันจะเป็นตัวนี้ นี่โอเคมันจะเป็นตัวนี้ ก็คือมันเป็น
อืมน่ารัก
คือมันไม่ใช่มันเป็น NFT มันเป็น NFT แต่ว่ามันมีโปรแกรมที่เราสามารถเลี้ยงมันได้สอนมันพูดได้ คล้ายๆพวกซิมอีคล้ายๆพวกโคตรเก่าเลยแต่ละอย่าง <laughs>
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการตอบโต้อะไรกับเราได้แล้วก็จะมี พอมันตอนเนี้ยมันก็มี roadmap ที่ออกมาแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาเร็วทันใจสำหรับใครหลายๆคนแต่ว่า roadmap ที่เขาวางไว้คร่าวๆก็จะมีการเอาไอ้ตัวเนี้ยไปพูดคุยเล่นกันผมว่าผมมีพี่ก๊อฟออดี้มีอย่างเงี้ยก็เอามันมาคุยกันมาเล่นกันหรือผมไม่แน่ใจว่าอนาคตอาจจะมีการผสมพันธุ์กันหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะมีรูปแบบก็จะมีอีกตัวนี้ที่เป็นของที่เพิ่งมาเมื่อครึ่งปีที่ผ่านมาส่วนเรื่องเกมก็มีเปิดให้
อืม
play test หลายๆเกมแต่ก็ต้องยอมรับว่า อาจจะยังไม่เห็นรูปแบบของการ earn เท่าไหร่นะตัวที่เป็นตัวที่เปิดให้ earn แล้วหลักๆก็มีแค่ตัว Town Star กับตัว SpiderTank ที่มีให้ลอง Play Test แล้วก็เขาเรียกว่าช่วงที่ฮือฮามากๆคือช่วงของตอนพฤษภาเขาเรียกว่ามี Mayhem GALA Mayhem GALA Mayhem เนี่ยเป็นช่วงที่โอ้เรียกว่าแบบเทคุณจะเรียกว่าเทไม่ใช่ แจกเงินกันระเบิดระเบ้อเลยเล่นชนะ Town Star ได้ 50,000 ชนะ SpiderTank ได้ 150,000 อะไรเงี้ยมันจะมีการแจกกันโห
อืม
คอเกมเมอร์ก็เข้ากันมาถล่มทลายก็ถือว่าเป็นช่วงที่คัดผมใช้คำนี้ดีกว่าก็จะเหลือแต่คน GALA ตอนนี้ค่อนข้างให้ความสำคัญกับคนเล่นเกม มากๆก็อาจจะฟังดูแล้วบาดใจนักลงทุนสักนิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะ
<chuckles>
ไม่ได้เอาใจนักลงทุนเป็นอันดับแรกแต่เขาจะเป็นการเอาใจคนเล่นเกมเป็นหลักครับผมประมาณนี้ก่อน
อืมล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่6สิงหาที่ผ่านมาครับพี่คิวมีงาน Gala Meet Up เนาะที่ประเทศไทยแล้วผมเห็นเชิญ
ครับผม
Influencer ต่างๆไปร่วมไปเล่นเกมหรือว่าไปฟังอัปเดตอะไรเนี่ยแล้วได้ทราบข่าวว่าพี่คิวไปมาด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับมีตอนนี้มีอัปเดตอะไรจากตอน Gala Meet Up บ้างไหมครับที่น่าสนใจแล้วก็แบบมี Sneak Peek นอกจากที่พี่คิวเล่ามาทั้งหมดเนี่ยครับผม
ต้องบอกว่าต้องอาจจะบอกว่าคนคอเกมอาจจะแอบผิดหวังสักนิดนึงจากงาน
<chuckles>
เพราะว่าเราคาดหวังไปจากการไปในฐานะคนเล่นเกมเนาะก็อาจจะตอนแรกนึกว่าไปแบบคาดหวังเหมือนกับ Thailand Game Show อะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนมีเกมมีเปิดจอให้แข่งกันมีอะไรอย่างเงี้ยเราคาดหวังประมาณนั้นแต่ก็มีมุมให้ test เกมที่เป็นตัวใหม่ก็คือตัว Walking Dead
อื
The Walking Dead ซึ่งเป็นเกมแนวถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็คล้ายๆเกม
มครับ
Diablo ถ้าใครนึกภาพเกม Diablo ไม่ออกก็ไม่รู้จะเทียบอะไรแล้วเพราะมันเป็นเกมแนว
<chuckles>
Bird Eye View ที่ตีทรัพยากรแล้วเอามาสร้างเขตเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนคนที่เป็นสายเกมเมอร์ Gala Gamer เนี่ยก็จะมี NFT ในมือค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาก็จะมีการช่วง Gala Verse เมื่อธันวาที่แล้วเนี่ยจะเป็นช่วงที่คนฮือฮาแล้วก็แห่กันซื้อพวก NFT ของ Gala อยู่ในมือค่อนข้างเยอะคือส่วนตัวผมเองก็ซื้อไอเทมของ Gala ไปน่าจะหลายสิบชิ้นเหมือนกันก็ถือไว้รอเกม
เยอะมากครับ <chuckles>
ทั้งที่ดิน Walking Dead ทั้งที่วินของทั้งตัวละครของ Mirandus ทั้งที่ดินของ Legacy อะไรเงี้ยก็ซื้อไว้หมดรอให้เกมมันเปิดทีนี้ก็มีเปิดให้ test ของตัวThe Walking Dead ส่วนตัวผมชอบนะส่วนตัวผมชอบแต่ว่าแน่นอนมันอาจจะไม่ได้ดีเลิศเลอเหมือนกับเกมอย่างคอนโซลอย่าง
ครับผม
Play 5 อย่าง Xbox อะไรขนาดนั้นแต่ว่าเมื่อเทียบความตั้งใจว่าเรากำลังมองรูปแบบของเกมเว็บ3ที่เราสามารถจะเล่นเป็นอาชีพอะไรเงี้ยผมถือว่าทำได้ดีในฐานะเกม
ครับ
คือก็ทำเกมเป็นเกมจริงๆ
อืม
อาจจะไม่ได้ทำเกมเป็นแบบ click to earn อะไรขนาดนั้น move
เหมือนที่ผ่านมาที่เราเห็นกันมุกครั้งที่แล้ว <chuckles>
ใช่ใช่คือต้องเข้าใจก่อน คือเราเข้ามาในตลาด GameFi เราต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเอาเงินไหนมาจ่ายให้เรา เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเวลาเราเล่น
อืม
GameFi อะไรเงี้ย
ครับ
คือถ้าเกิดว่าตัวเกมเองไม่มีโมเดลรายได้ มันก็จะกลายเป็นเงินคนใหม่จ่ายคนเก่าเนาะ มันก็คือแชร์ลูกโซ่ทั่วไปแน่นอนหลายๆเกมหรือแม้กระทั่งเกม
อืมครับผม
GALA เองมันอาจจะเริ่มต้นด้วยโมเดลนี้เหมือนกัน เขาก็เอาเงิน node แหละมาหมุนมาปันให้คุณใช่ไหมฮะ แต่พอถึงจุดหนึ่งเกมมันต้องเล่นสนุก พอมันเล่นสนุกปุ๊บมันจะมีการ trade ของกันตัว GALA ก็จะเริ่มมีรายได้จากค่าพวก royalty fee ใช่ไหมฮะ รวมถึงถ้าเกมมันเล่นสนุกแล้วดูสนุกด้วยอย่าง SpiderTank อย่างเงี้ย มันก็จะเริ่มมีการจัดแข่งขัน มันจะเริ่มมีสปอนเซอร์ มันจะเริ่มมีการซื้อขายลิขสิทธิ์อะไรกันบางอย่าง แล้วก็มันก็จะเริ่มมีรายได้ แล้วก็รายได้ก้อนนั้นแหละ ส่วนหนึ่งก็จะปันให้กับ reward ในเกม คือธรรมชาติของเกมจะต้องเข้าใจก่อนว่าขึ้นชื่อว่าเกมแปลว่ามีการแข่งขัน
อืม
แปลว่ามีแพ้มีชนะ นั่นหมายความว่าผู้ชนะต้องได้รางวัลมากกว่าผู้แพ้
ครับผม
ไม่ใช่ทุกคน
อืมครับ
เอาของมาวางกัน แล้วก็แบ่งตังค์กันออกไปนึกออกไหมฮะมันต้องมีผู้แพ้มีผู้ชนะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาต้องเข้าใจว่าถ้าคุณเล่นเกมไม่เก่ง
ครับผม
อย่าเพิ่งเข้ามาหวังจะ earn จาก GALA เพราะว่าอย่าง SpiderTank เองผมก็เล่นจนนิ้วล็อกก็ยังสู้เกาหลีไม่ได้
<laughs>
โคตรมหาเทพเกมจริงๆใช่ไหมฮะในไทยก็เริ่มมีการตั้งกิลด์กันเริ่มมีการรวมตัวกัน ผมมีน้องคนนึงเคยสัมภาษณ์ในช่องผมด้วยเขาเล่น SpiderTank เก่งจนกระทั่งฝรั่งทักมาส่วนตัว บอกว่าอยากชวนไปร่วมงาน อยากชวนไปร่วมกิลด์ แล้วก็ซื้อ
โอ
item
้
ให้หลายแสนเลย เพื่อไปชวนไปร่วมกิลด์เพราะว่า you มีฝีมือมาก ให้ you มาฝึกกับ I ทุก ให้ you มาฝึกกับกิลด์ของ I เนี่ย ทุกกี่ทุ่มวันไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็น move ที่ดี เป็นความหวังเล็กๆสำหรับคอเกมอย่างเรา
อืมโอเคครับแล้วโอเคก็เรียกได้ว่าคือจริงๆผมก็แบบอาจจะไม่ตาม GALA มากแต่ผมรู้สึกว่าจากที่เห็นแบบหลายๆคนเนี่ยรีวิวเกมใน GALA เนี่ยรู้สึกว่าเออมันเป็นเกมที่แบบเกมจริงๆอะ Play to earn ที่เราต้องการมันควรจะเป็นเกมที่เราเล่นแล้วสนุกไม่ใช่เป็นเกมคลิกๆๆเพื่อที่แบบให้ earn ตังค์ earn ตังค์มันก็จะเป็นโมเดลแชร์ลูกโซ่ที่แบบเราเคยๆกันไปเนาะครับก็ผมลองถามอีกเรื่องหนึ่งครับพี่คิว ผมได้ยินคร่าวๆเรื่อง
ครับ
GALA Chain อันนี้ไม่รู้เป็นข่าวลือหรือว่าเป็นข่าวที่ออกมาแล้วนะครับอยากให้พี่คิวช่วยอัปเดตหรือว่ามีมุมมองยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับจะทำให้ Ecosystem ของ GALA เนี่ยช่วยเติบโตไงได้บ้างครับ
ข่าวจริงข่าวจริงข่าวจริง แล้วก็ผมเคยสัมภาษณ์ทีมของ GALA อยู่2ครั้งก็ถามเรื่องนี้ตลอด เขาก็พูดตลอดว่าเขาก็พูดตลอดว่ามันเป็น
ครับผม
priority แรกๆในการพัฒนาของ engineer ของทางฝั่งนู้นใช่ไหมฮะ ผมเอาเรื่องนี้ก่อนGALA Chain เนี่ยทำขึ้นมาเพื่ออะไรก่อน ก็แน่นอน เพราะว่า transaction ของ GALA มันค่อนข้างเยอะ 1 เกม GALA ตอนนี้มีเกมออกมาที่พอจะเริ่มดูอยู่ใน
อืมครับผม
pipeline ของปีนี้ที่จะได้เล่นเนี่ยก็น่าจะเกือบ10เกมเกมหนึ่งเนี่ยมันมีผู้เล่นเป็นหมื่นคนใช่ไหมฮะ
อืม
NFT ก็หลายหมื่นชิ้นในแต่ละเกมเพราะฉะนั้น
ครับ
transaction ของเกมมันมหาศาลใช่ไหมฮะซึ่งคิดดูว่าถ้าเกิดผมของให้เพื่อนแล้วต้องใช้ Ethereum ตลอดอะไรเงี้ยผมว่าก็
อืม
น่าจะไม่ทันรางวัล
หนักอยู่ครับ <chuckles>
น่าจะหนักอยู่ <laughs> น่าจะหนักอยู่GALA ก็เลยตอนนี้มันก็เลยเป็น off กึ่ง off-chain อยู่นิดหน่อยในเกมนะฮะก็คือกึ่ง off-chain นิดนึงแล้วก็จะเอาของมาขายก็ต้องย้ายจาก off-chain มาขายใน Ethereum มาขายใน OpenSea มาขายในอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ GALA ก็เลยมีแผนจะทำตัว
ครับผม
GALA Chain เอง แน่นอนก็คือถ้าเกิด transaction ทุกอย่างมันก็กลายเป็นรายได้ของทาง GALA เองใช่ไหมฮะรวมถึง GALA เองก็มีเท่าที่ผมทราบแล้วก็ยังไม่ confirm นะอันนี้ไม่ confirm นะออกตัวก่อนอาจจะมี Marketplace ของตัวเอง Marketplace ที่เอาไว้ขาย NFT ของตัวเอง รวมถึง
อืม
GALA Chain เนี่ยจริงๆมันมีตัว test ทดลองมาตัวหนึ่งคือเป็นเกมที่เขาทำขึ้นมาเพื่อ test ตัว GALA Chain ชื่อว่าเกม Town Crush เป็นเกมคล้ายๆคุกกี้อะไรนะคล้ายๆ Candy Crush อะฮะ
Candy Crush อาครับผมเกมโทรศัพท์
แล้วถ้าใครเป็นคอ GALA ใครเป็นคอ GALA ลองเข้าไปเล่นดูได้ในตอนนี้มันน่าจะปิดปรับปรุงอยู่ก็เปิดให้เล่น
อืม
แล้วก็แจกรางวัลกันเมื่อตอน Mayhem เหมือนกัน แต่ถามว่า GALA Chain มาไหมก็ ทีนี้ ให้บอกว่ามาเมื่อไหร่ มีความอย่างนี้ผมเคยสัมภาษณ์คุณเปียเมื่อครั้งก่อนเขาบอกว่า GALA Chain จะมาพร้อมกับการ earn ของ Spider Tank คือ Spider Tank เนี่ยมันยังไม่
ครับผม
Play to Earn มันยังเปิดให้ซ้อมเล่นอย่างเดียว แล้วเมื่อมีการแข่งขัน เมื่อมันมีการชนะเก็บ item นู่นนั่นนี่กัน transaction มันจะมหาศาล ก็เท่าที่ฟังมานะ เข้าใจว่า GALA Chain จะมาพร้อมกับตัวการเปิดให้ Play to Earn ของตัว SpiderTank ซึ่งจากงานวันที่ 6 คุณเจสันบอกว่า SpiderTank น่าจะทันประมาณธันวาปีนี้ ก็อย่าเอาใจลงไปเล่นมาก <laughs> มองเผื่อใจไว้บ้าง
<laughs> เล่นสนุกสนุก <chuckles>
เผื่อใจไว้บ้าง หลายๆครั้งก็ผิดหวัง ก็ผิดหวังก็อกหักมาหลายที ก็ต้องเข้าใจว่าผมก็มีคนถามเขาเหมือนกันว่าทำไมช้าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมทำเกมช้าจังเลย ซื้อ NFT ไปตั้งปีนึงแล้วทำไมยังไม่ได้เล่นสักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็
<laughs>
ต้องเข้าใจโมเดลเขาว่าเขาขาย
ครับ
NFT เราเพื่อเอาเงินไปทำเกม ต้องเข้าใจมุมนี้นิดนึงโดยปกติเวลาผมก็เป็นเกมเมอร์มาตั้งแต่เด็กเนาะก็อย่างเกม
อืมครับผม
God of War หรือเกมอะไรพวกนี้ที่เป็นเกมแบบ Triple A อะไรเงี้ยกว่าจะพัฒนาแต่ละเกมมันก็3
ครับ
ปี 5 ปี
ใช้เวลาครับผม
ใช่ไหมฮะ ใช่ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ อย่างงานวิจัยของทางเมืองนอกเองเขาก็บอกว่าคุณจะทำเกม AAA เกม Triple A ได้เนี่ยโหเวลาอย่างน้อยเนี่ย2-3 ปีเป็นเรื่องปกติ ด้วยทีมงานหลักร้อยคนด้วยนะ แล้วอันเนี้ยเราก็ต้องยอมรับว่ามันเพิ่งผ่านมาปีเดียว ซึ่งก็ถ้าจัดสรรพอร์ตมาดีผมว่าคุณใจคุณก็ต้องให้คาดหวังว่ามันเป็นอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกของการ เกมที่มันเป็นเกมแบบเว็บ3 คือผมอะเข้าใจเรื่องโมเดลตลาดเกมว่ามันใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนแต่ในโลกของเกมปกติเราไม่เคยได้อะไรจากมันเนาะเราซื้อมันด้วยซ้ำผมเล่น
อืมครับผม
RoV หมดเป็นหมื่นเงี้ยผมก็ไม่เคยได้อะไรจากมัน
<chuckles>
แต่พอมันเป็นมีโอกาสที่มันจะได้เกิดโอเคผมก็พอจะจัดสรร
ครับ
เงินลงไป bet กับมันว่าเอ้ยถ้ามันรอดฉันก็จะเติบโตไปกับมันแต่ถ้ามันไม่รอดโอเคฉันก็ทำใจได้ว่าโปรเจกต์มันจะ
ครับ
fail ต้องเข้าใจมุมนี้ก่อนว่าผมมาในฐานะความคิดแบบนี้มันไม่ใช่ว่าแบบถ้า fail แล้วคุณต้องไปตีโพยตีพายอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราเห็นมันตั้งแต่ยุค ICO ยุคอะไรว่าต้องยอมรับว่ามันก็คือโปรเจกต์โปรเจกต์นึงซึ่งโปรเจกต์มันจะเติบโตได้มันก็ต่อเมื่อมันมี ecosystem โปรเจกต์เกี่ยวกับ
ครับผม
transfer เหรียญมันก็ต้องมี ecosystem ของมันใช้เหรียญโปรเจกต์เกมโปรเจกต์มันจะเกิดได้มันก็ต้องมี ecosystem ของผู้เล่นเกมสุดท้ายถ้าเกมมันไม่สนุกเกมมันไม่สนุกสร้าง ecosystem ไม่ของเกมไม่ได้ก็ต้องยอมรับมัน fail แต่ผมลองเล่นแล้วผมว่าเอ้ยส่วนตัวผมโอเคในฐานะคนเล่นเกมผมว่าเกมมันสนุกใช้ได้
อืม ครับ
งั้นผมก็ลงไป bet กับมันดูผมจะมีคนถามผมว่าพี่คิวจะขาย GALA ตอนไหนผมจะบอกว่าผมจะขาย GALA ก็ต่อเมื่อเกมมันดูไม่สนุกผมจะเกมหมายถึงว่าเกม ecosystem ของเกมทั้งหมดมันดูไม่สนุกผมจะออกแต่ตอนนี้ที่ผมยังอยู่เพราะเกมมันก็ยังโอเคอยู่เพราะผมมาในฐานะคนเล่นเกมผมไม่ได้มาในฐานะนักลงทุนไง
อืม
ในสายตาคุณคิวเนี่ยคาดหวังกับเกมไหนมากที่สุดครับของ GALA
ถ้าคาดหวังในฐานะคนเล่นเกมนะผมคาดหวังกับ Mirandus แต่ถ้ามองในฐานะนักลงทุนหรือถ้าใครมองเข้ามาตัวเกมที่พอจะดูทรงว่าจะมีรายได้มาจากข้างนอก
อืม
เพื่อมา earn ให้กับผู้เล่นเนี่ย ผมดูเป็น SpiderTank เพราะว่า SpiderTank ตอนนี้น่าจะเป็นเกมเดียวที่เล่นสนุกและดูสนุกคือสามารถเชียร์ได้ พอเชียร์ได้มันก็มี eyeball ใช่ไหมเหมือนดูฟุตบอล
ครับ
พอมี eyeball ปุ๊บมันก็มีโอกาสที่มีสปอนเซอร์มาลงตาม
อืม
banner ตามแผนที่ตามอะไรพวกนี้เราคาดการไว้อย่างนั้น แล้วเขาก็อาจจะ reward เราในฐานะสมมติก็เขาได้สปอนเซอร์มา100เขาก็อาจจะเก็บไว้พัฒนา80 บาทแล้วเอา20 บาท reward ให้กับผู้ชนะอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันจะเป็นประมาณนี้
เดี๋ยวสอบถามเพิ่มเติมหน่อยทำไมคุณคิวคาดหวังกับตัว
อันนั้น ครับผม
Mirandus มากที่สุดครับ
แต่ Mirandus เนี่ยมันเป็น Open World เกมแรกของเว็บ3Mirandus เป็นเกมแนวผมจะอธิบายว่าเกม เป็นเกมแนว Open World Open World เป็นอย่างนี้คือเกมปกติ GameFi เนี่ยมันจะมีภารกิจ หรือมันจะมี quest รายวันใช่ไหมใครเล่น Axie ก็จะมี quest รายวันชนะ5ครั้ง10ครั้งอะไรว่าไป แต่ Mirandus เป็นเกม Open World ที่สมมุติว่าเราต้องการให้คนอยู่ในเกมแล้วไม่ออกจากเกม ผมพี่ก๊อฟออดี้ใส่เงินเข้ามาคนละพัน เกมมีรายได้ 3,000 แต่เกมเนี่ย แจกรางวัล 2,000 แล้วเก็บไว้เอง 1,000 โอเคเกมมีรายได้เนาะเก็บไว้เอง 2,000 คำถามคือแจก 2,000 ยังไงให้ทั้งผมทั้งพี่ก๊อฟทั้งพี่ออดี้ไม่ออกจากเกมสิ่งที่ต้องทำคือ เอาไปซ่อนไว้เป็นของรางวัล มันเป็นการแข่งขันกันคล้ายๆ Ready Player One อะ แต่ทีเนี้ยคนมันไม่ได้มีแค่ 3คนเนี่ย
ครับ
คนมันมีเป็นหมื่นคน ลองคิดดูว่าทุกคนลงทุนกันคนละหมื่น หมื่นคูณหมื่นเป็น100 ล้าน เอาแค่ไม่ต้อง100 ล้านหรอก เอาแค่สมมุติว่า Mirandus บอกว่าเขาได้ซ่อนไข่ทองคำราคา1 ล้านบาท ไว้ในอาณาจักรไหนสักอาณาจักรหนึ่ง ผมเชื่อว่า ผู้เล่นเกมจะไม่ออกไปไหนเลย
อืม <chuckles> หาเดินหา
เพราะเราเล่นเกมเพื่อหาไอ้นี่กันอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะของเกม Open World มันมีความท้าทายประมาณนี้
ครับ
ทีเนี้ยแน่นอนมันไม่ได้มีแค่ไอ้1 ล้านบาทอันเดียว มันจะมี quest ย่อยต่างๆ นานา คือเนี้ยผมก็เลยมองว่า Mirandus อาจจะเป็นเกมแรก ๆ ที่สามารถทำให้โลกของแบบที่เราเคยเห็นอย่าง Ready Player One เกิดขึ้นจริง ก็คือเราสามเอาอาจจะ move เข้ามาอยู่ในนี้ แล้วมีตัวตนเพื่อทำอาชีพอะไรบางอย่างในนี้ได้เลย สมมุติว่าการไปได้ถึงไอ้ไข่ทองคำราคา1 ล้านบาทเนี่ย มันต้องมีหอก แปลว่ามันต้องมีคนทำหอก ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วจะมีหอก มันต้องมีเหล็กเพื่อทำปลายหอก แปลว่ามันต้องมีช่างตีเหล็ก
ครับ
แล้วจะได้เหล็กมา มันต้องไปเอาในถ้ำ ในถ้ำมีซอมบี้ แปลว่าต้องมีคนเก็บเหล็ก ทุกๆหน่วยของ
อืมครับ
Ecosystem ภายในเกมจะเกิดอาชีพอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนื้อไหมฮะมันจะกลายเป็น Ecosystem ที่มีมนุษย์อยู่จริง
ครับผม
ๆ เพื่อทำอาชีพในนั้นจริงๆ ผมคิดไปถึงขั้นว่าถ้ามันเกิดได้จริงๆเนี่ยเราอาจจะได้เห็นภาพของคนที่ อยู่ในเกมเป็นอาชีพจริงจัง ถามว่าเอ้ยออดี้ทำอาชีพอะไรอ่ะอ๋อผมเป็นช่างตีเหล็กใน
อืม
Mirandus ครับนึกออกไหม เพราะว่าฉันได้ตังค์
ครับผม
หรือ คุณทำอาชีพพี่ก๊อฟทำอาชีพอะไรอ๋อผมเป็นนักล่าซอมบี้อยู่ใน Mirandus อะไรนึกออกไหมมันอาจจะมี moment อะไรแบบนั้นที่เราเชื่อว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้
<chuckles>
ผมก็เลยค่อนข้าง bet กับ Mirandus ไป ค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดมันสร้าง ecosystem แบบที่ผมคิดขึ้นได้ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นไม่ได้มันก็แค่ fail เท่านั้นเองเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อน อืม
ใช่ตรงนี้น่าสนใจนะครับว่าจริงๆมันก็คือ
อืมโอ
Trend Metaverse เลยแหละ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าเทียบกับทางแบบ
อืม
สิ่งที่ใกล้เคียงตอนนี้ก็คือเป็นในฝั่งของ Roblox ของทางคุณที่แบบว่าเขาเจาะตลาดเด็กๆแล้วกัน ตอนแรกอะก็จะเป็นเกมให้เล่นนะครับแต่หลังๆเนี่ยเด็กเขาเลิกเรียนมาเนี่ยเขาไม่ได้แบบเข้าไปเล่นเกมแล้วแค่เข้าไปอยู่เฉยๆไปอยู่กับเพื่อนเขาเนี่ยใช้เวลานะ3-4ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ตรงนี้มันทำให้เกิดโมเดลอีกหลากหลายเลยเพราะว่าถ้าเกิด
ครับ
อืม
เรามี user ที่เข้าไปใช้เนี่ยมากเกินกว่าการที่แบบไปเล่นเกมแล้วจบแบบ ROV แบบเนี้ยแต่แบบไปอยู่แช่เลยเป็นชั่วโมงวันละ2-3ชั่วโมงแบบเนี้ยอาจจะมีโฆษณาเข้าพอโฆษณาอะไรเข้าเนี่ยแบบแบรนด์ดังๆเนี่ยเขาก็ไปทำการตลาดข้างในนั้นน่ะ เขาก็จะจ่ายเงินให้ทำ GALA เนี่ยก็เอาเงินมาไปทำเป็นภารกิจอัดฉีดดึงผู้เล่นเข้ามาอีก ตรงนี้ก็เกิดเป็น Ecosystem ที่แบบ
อาใช่ๆๆ
น่าดึงดูดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเราคาดหวังไว้แบบนั้นเราคาดมีคนบอกว่าช่วยเปิดเกมให้ดูหน่อยเดี๋ยวผมอยากแปลกใจอยากเปิดมากเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเปิดให้ดูภาพ
อา
teaser มันก็ได้นี่
ผมจำได้ว่า Mirandus เนี่ยแรกๆเนี่ยซื้อตัวละครเนี่ยแพงมากเลย
ภาพสวยมาก
โอ้
ภาพสวยมาก
ตัวละครที่ผมซื้อตัวละตั้งเกือบแสนเหมือนกันนะ
<chuckles> แต่ตอนนี้คือราคาลงไปเยอะแล้วใช่
โอ้โฮ
<laughs> ตอนนี้ถ้าใครซื้อถูกกว่าผมประมาณ5เท่า
ไหมครับ
<laughs>
<chuckles>
ตรงนี้ดีกว่าด้วยก็คือแบบไทม์ไลน์เกมเนี่ยเขาก็แบบเปิดให้ไปทดลองเล่นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีไปเก็บ quest ย่อยเขามีเปิดให้เก็บ quest ย่อยไปล่าไอตัวเขาเรียกกอบลินอะไรอย่างเงี้ยก็มีเก็บเขาไปเก็บเหรียญมาเทเรียมกัน ก็ได้มา10,000 กว่าบาทอันนี้ก็เป็น item เนี่ยออกทีนี้มันมีออกเรือมันมีพอออกเรือปุ๊บก็จะมีอาชีพคนพายเรือ
อืม
ทุกมันจะเริ่มมีอาชีพมันจะเริ่มมี
อืม
item ของมันเนี่ยมันจะมี หนักไม่มีหนักสิ มีถึงขนาดว่าสมมุติว่าเขาเรียกอะไรนะผมต้องไปสู้กับปีศาจในป่าแล้วผมสู้เสร็จพลังผมลดผมก็ต้องไปนอนตัวละครผมตายได้ผมต้องไปนอน
ครับ
นอนพี่ก็เปิดโรงแรมให้เช่า พี่ก็เป็น landlord อยู่ใน Mirandus ผมก็ต้องไปเช่าโรงแรมนอนเพื่อที่ผมพรุ่งนี้เช้าผมจะต้องไปสู้กับปีศาจต่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะมี ecosystem อะไรประมาณนี้อยู่ เออ
อืมทุกคนมีอาชีพแล้วก็ทุกคนสามารถ earn ทุกอย่างได้มันสอดคล้องกันหมดอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ตัวเกมของอย่างเกมที่น่าสนใจที่ตัวผมเชียร์อีกตัวหนึ่งก็นี่ตัว SpiderTank ตัวนี้ SpiderTank ตอนนี้ใครเขามีแข่งให้ดูด้วยนะโอ้สนุกมาก คือ ผมขยับนิ้วไม่ทันจริงทำใจโลดสู้ไม่ได้จริงเกม Superer ผมไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ
<chuckles>
Superer ไอเกมเนี้ยผมค่อนข้างให้ความเป็นตัวความหวังผมเหมือนกันนะ เพราะตัวส่วนตัวผมเล่นแล้วมันเหมือนเกม
ครับ
Overwatch ภาพสวยอะไรสวยผมค่อนข้างเนี่ยดูภาพสิ
อืม ครับ
จะมีลักษณะคล้ายๆมีความเป็น Overwatch
โอ้อ๋อคล้ายๆ Overwatch เลยครับ <chuckles>
มันคือ Overwatch เลยฮะคือแล้วก็จะดูมีความเป็น e-sport มากๆเพราะอย่างเนี้ยมันดูสนุกแล้วมันใช้ skill จริงๆคือ แล้ว GALA สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ GALA รองรับ skill การเล่นเกมหลากหลายเพราะว่าอย่างตัวเนี้ยเป็นเกม shooting ใช่ไหมฮะอย่างตัว อะไรนะผมอ่านไม่ถูก <laughs> ตัวเนี้ยมันเป็นเกมคล้ายๆ Battle Realm ถ้าใครทัน Battle Realm Red Alert อะไรอย่างเงี้ยก็
Ethereum อ๋อผมคุ้นๆอาครับ
จะเป็นตัวนี้ เป็นเกมวางแผนการรบใช่ไหมฮะ Town Crush เหมือน Candy Crush Walking Dead เหมือน Diablo เกมการ์ดก็มีเกมการ์ดเหมือนยูกิอะไรเงี้ยก็มี Legend Reborn อะไรเงี้ยคือ ใครบอกว่าเฮ้ย skill นิ้วขยับไม่ทันงั้นคุณไปเล่นเกมแนววางแผน ถ้าวางแผนไม่ได้คุณไปเล่นเกมการ์ดคุณไปเล่นแนว puzzle แต่สรุปทั้งหมดทั้งมวลเขาทำให้คุณเล่นเกม
อืม
นั่นคือ point นั่นคือ point ของ GALA จริงๆ
อ๋อโอเคครับอันนี้ขออนุญาตโยงไปคำถามนี้เลยนะครับผมมี
ครับผม
คุณภัทรถามมาครับผม GALA เหมือน Steam ไหมครับถ้าเทียบกับโลกปกติที่ไม่ใช่คริปโตครับ
จะเรียกว่าคล้ายคล้ายดีกว่าเพราะ GALA เองจะคัดเลือกเกมที่มาลงในแพลตฟอร์มของ GALA ผ่านการ ก็จะมีเกมเขามันจะมีทีมคัดเกมคือ GALA มันจะมีคนส่งเกมเข้ามาเยอะแหละแล้วคนถือ node จะมีหน้าที่โหวตว่าเกมนี้เข้าได้เข้าไม่ได้โดยที่ทางตัวเจ้าของเกมจะต้องมาเปิด
อืม
AMA ให้กับผู้ถือ node ดูก่อนว่าเกมคุณอะพัฒนาไปถึงไหนแล้ว แล้วดูทรงแล้วมีอนาคตขนาดไหน ถ้าดูแล้วมีอนาคต node owner เนี่ยจะโหวตกันถ้าเกิน 51% คุณก็จะได้เข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์ม GALA รวมถึงอาจจะได้แล้วคุณพอเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มปุ๊บคุณก็มีสิทธิ์ขายตัว
อืมครับ
NFT ชุดแรกอย่างที่ดินหรืออะไรพวกนี้ที่เป็นอะไรพวกนี้เพื่อระดมทุนไปพัฒนาเกมต่อแต่ถ้าเปิดมาแล้วเกมดูกระจอกง่อยๆจังเลยก็มีโดนโหวตตกไปหลายเกมเหมือนกันก็เราก็
อืมครับ <chuckles>
จริงๆโหวตตกไปหลายเกมเหมือนกันก็เขาก็หายไปเลย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เกมที่จะมาถึง GALA เนี่ยส่วนใหญ่ก็พัฒนามาแล้วประมาณผมว่าต้องมีประมาณ 20-30% อย่างน้อยก็ตัวละครหรือ demo อะไรต้องออกมาแล้ว
อืมโอเคครับผมก็อย่างน้อยพอดีเวลาใกล้จะหมดแล้วเนาะก็เลยขออนุญาตถามคำถามสุดท้ายพี่คิวนะครับก็อยากให้พี่คิวฝากอะไรถึงคนที่เป็นนักลงทุนถือ
ครับ
GALA อยู่หรือว่าเป็นคนที่ เป็น Gamer แล้วกันที่เราเล่นเกม GALA อยู่นะครับผม
ถ้าเข้ามาส่วนตัวผมมองอย่างนี้นะถ้าคุณเข้ามาเพื่อเล่นเกมก็ค่อยออกในวันที่เกมมันไม่สนุกแต่ถ้าเกมมันยังสนุกหรือมันยังน่าเล่นอยู่ส่วนตัวผมก็ยังไม่มีเหตุผลว่าคุณก็จะไปไหน
ครับ
แต่ถ้าเข้ามาด้วยราคาเหรียญผมเป็นคนไม่ได้เก่งกราฟไม่ได้เก่งการลงทุนอะไรก็คุณก็วิเคราะห์เองว่าราคาเหรียญมันเป็นจังหวะควรเข้าหรือควรออกหรือควรรอหรือยังไงแต่ส่วนตัวผมอะผมยังไม่ขาดทุน เพราะว่าผมก็เข้า
<chuckles>
GALA ตอนประมาณ เนี้ย 0.06 07 ผมก็เข้าราคาประมาณนี้ตอนที่ผมซื้
อืม
อ node เนาะแต่อย่าลืมว่านี่คือราคาเมื่อเดือนกันยาปีที่แล้วนะ 0.06 เนี่ยมันย้อนมา
โอ้จะปีที่แล้ว
ราคาย้อนไปปีนึงจริงๆถ้ามกราปีที่แล้วเนี่ยราคาน่าจะประมาณแบบ 0.005 ด้วยมั้ง 0.004 อะไรด้วยซ้ำ
อืมลงมาเยอะครับผม
เพราะฉะนั้น ใช่มันถ้าถามว่ายังลงได้อีกไหมผมก็ถ้าถามผมนะก็มีโอกาสลงได้อีกนะ
<laughs> ครับผมเห็นด้วย <chuckles>
<laughs> แต่ถ้าส่วนตัวผมมันเป็น NFT หมดแล้วอ่ะผมก็แค่ถือ NFT รอเล่น ก็ node ผมก็ยัง run อยู่สำหรับคนที่ถือ node อาจจะแบบแป้วๆหน่อยเนาะเพราะว่า node มันเพิ่งเขาเรียกอะไรนะ halving ไปเมื่อเดือนที่แล้ว
Halving อา
จากที่เคยได้ วันละ 300-400 GALA ตอนนี้ก็เหลือวันละ100กว่า GALA ก็อาจจะใจแป้วๆสักนิดนึงถ้าคุณไม่ใช่คนเล่นเกมแล้วอยู่ในแพลตฟอร์ม
อืม
GALA แล้วใจคุณไม่ไหวจริงๆนะเฮ้ยผมว่าเหมือนที่พี่ก๊อฟพี่ออดี้บอกแหละโลกการลงทุนมันมีเหรียญอีกเป็นพันเป็นหมื่นเหรียญคุณลองไปดูเหรียญอื่นก็ได้แต่ถ้าจะเล่นเกมผมก็ยังมองว่า
ครับผม
GALA ก็ค่อนข้างทำได้ดีที่สุดในตลาดตอนนี้
คือการลงทุนเนี่ยคือเราต้องเข้าไปดูธุรกิจของเขาก่อนอย่างแรกคือก่อนลงทุนเนี่ยคุณเข้าไปเล่นเกมสักอย่างน้อยสักเกมหนึ่งเราดูแล้วว่าชอบไหมถ้าชอบเนี่ยเราค่อยวางแผนการลงทุนของเราได้แต่ถ้าเกิดไปเล่นแล้วไม่ชอบเนี่ยจะให้เราฝืนใจไปลงทุนนี้มันก็ยากใช่ไหมครับ ก็วันนี้ขอบคุณทางคุณคิวมากนะครับที่สละเวลามาให้ความรู้
ยินดีมากครับ
ได้ดีมากเลยแบบผมเห็นแล้วผมแบบอยากเล่น Mirandus เลย <chuckles>
อยากเล่นเกมเลยภาพสวยมากผมเพิ่งเห็นเหมือนกันครับ <chuckles>
ตัว Mirandus นี้มีแผนจะเปิดตัวหรือยังอะครับ
Mirandus นี่เล่นได้บ้างแล้วหมายถึงว่า play test ได้บ้างแล้วเปิดตัวก็น่าจะหลัง SpiderTank ถ้า SpiderTank ธันวาผมว่าก็อาจจะมี Q1 Q2 ปีหน้าเหมือนกันนะถ้าแบบ เปิดเล่นแบบเขาเรียกอะไรนะ Alpha ใช่ไหม Alpha Beta ใช่ไหมประมาณ Beta ผมว่าน่าจะมีกลางปีหน้า
โอเคครับก็วันนี้ขอบคุณทางคุณคิวมากนะครับไว้โอกาสหน้าถ้า
ขอบคุณครับผมขอบคุณพี่ก๊อฟพี่ออดี้ด้วยครับ
GALA มีอีเวนต์สำคัญเนี่ยเราอะจะขอเรียนเชิญคุณคิวอีกครั้งนะครับ
ยินดีมากๆครับผม
ครับผมขอบคุณคิวครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ